เช้าวันนี้นะคะ เปิดประตูบ้านออกมาเนี่ยก็เจอแมวจรแปลกหน้าตัวหนึ่งนะคะ มาด้อมๆมองๆอยู่ข้างๆบ้านนะคะ แวบแรกที่เห็นเนี่ยผู้กองก็เข้าใจว่าเป็นน้องบัวลอย หรือว่าน้องไข่หวานเนี่ยหลุดออกมาจากในบ้านได้อย่างไรนะคะ แล้วดูเขานะคะท่าทางน่าจะหิวนะคะ แล้วตัวเนี่ยสีขนเนี่ยเก่ามากเลยนะคะ แล้วก็มอมแมมสกปรกมาก แล้วก็จริงๆแล้วเนื้อตัวเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ ผู้กองก็ไม่อยากจะเข้าใกล้ เพราะว่าคิดว่าเขาคงกลัวแล้วเดี๋ยวจะหนีไปไกลนะคะ ก็เลยเทอาหารไว้ให้ห่างๆนะคะ แล้วก็เขาก็เข้ามากินนะคะ แล้วก็เอาน้ำไปให้ แล้วเขาก็วิ่งหนีนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นที่ก้นน่ะมีแผลลึกเชียวนะคะ แล้วก็จะทำยังไงดี แล้วเขาจะให้จับง่ายหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าจากกันไปวันนี้แล้วจะได้เจอเขาอีกวันไหนนะคะ จริงๆแล้วผู้กองเนี่ยเห็นเขามาเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว วิ่งผ่านข้างๆบ้านแวบเดียวนะคะ แล้วเดือนที่แล้วที่เห็นเนี่ยตัวผอมมากกว่านี้อีกนะคะ แล้ววันนี้ที่เห็นเนี่ยก็ดูมีน้ำมีเนื้อขึ้นกว่าวันเดือนที่แล้วที่เห็นก็รู้สึกว่าอยากจะจับมาให้ได้นะคะ เพราะว่าแผลที่ตรงก้นนะคะ แผลค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่าโดนหมากัดหรือว่าตัวอะไรกัดมานะคะ แต่เขาก็ระมัดระวังตัวอยู่นะคะ แล้วข้างบนเนี่ยเป็นแมวของเพื่อนบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะคะ ว่าจะได้เจอเขาอีกหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวนี้น้องทุ่งนานะคะ ก็กำลังจะปีนหาทางออกจากบ้าน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปีนออกจากบ้านหรือว่าจะปีนไปไหนดีนะคะ พยายามจะมุดนะคะ แต่ว่าน้องทุ่งนาตัวใหญ่แล้วนะคะ แล้วในที่สุดนะคะ ก็กระโดดกลับลงมานะคะ สำหรับแมวตัวเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ผู้กองไม่รู้ว่าจะได้เจอเขาอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูน่าสงสารก็คงจะระเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับนึกถึงพ่อดอกมะลิของเรานะคะ เมื่อก่อนพ่อดอกมะลิเนี่ยก็เป็นแบบนั้น หลายท่านบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าผู้กองสักทีนะคะ ก็ให้ดูภาพนี้แล้วกันนะคะ ตอนที่ไปรับน้องสีฝุ่นออกจากโรงพยาบาลนะคะ ก็ให้เห็นสักแวบหนึ่งนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ผู้กองบอกว่าเวลาเข้าบ่อทรายเนี่ยก็เห็นใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาว ไม่ได้เห็นหน้าเต็มๆนะคะ น้องแสนสุขแทะลังกันดีกว่านะคะ คลิปวันนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยพอเห็นเจอน้องแมวจรตัวนี้นะคะ ก็ จะทำยังไงดีนะคะ แล้วก็จะช่วยเหลือน้องได้อย่างไรดีนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนต่อไปกันนะคะ ที่สังเกตเห็นเมื่อเช้านี้นะคะ ก็เป็นน้องแมวตัวนั้นเป็นน้องแมวเพศผู้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ผ่านการทำหมันด้วย แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องจะเป็นแมวที่มีคนเลี้ยงแล้วหลุดมา หรือว่าเป็นแมวจรมาแต่ดั้งเดิมนะคะ แต่ว่าวิธีการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยดูเซียนมากนะคะ รู้วิธีที่จะโดดหนีหมา แล้วก็อยู่ยังไงให้หนีน้องหมาได้ เพราะในหมู่บ้านผู้กองเนี่ยน้องหมาเยอะมากทีเดียวนะคะ มาดูสองพี่น้องคู่นี้นะคะ น้องสีน้ำกับน้องสีไม้นะคะ ผู้กองบอกแล้วว่าเวลาที่รับน้องแมวมานะให้รับมาทั้งคลอกนะคะ อย่าไปแยกเขาเลย พ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คู่นี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าไปเล่นที่ไหนนะไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันตลอดเลย จะเห็นมาหลายๆคลิปแล้วเล่นกันสนุกสนานทั้งคืนนะคะ ส่วนตัวนี้น้องฟ้าหลังฝนนะคะ ก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอยู่ในเพิงร้างข้างทางนะคะ นั่งคอยเจ้าของมานาน แล้วก็คงเคยชินกับการมีชีวิตอยู่ ตัวเดียวเหงาๆนะคะ แต่จริงๆแล้วก็น่าสงสารนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะชอบซุกตัวมานอนกับผู้กองนะคะ ก็คงจะเหมือนเด็กที่ขาดความอบอุ่นมาแสนนานนะคะ ตอนนี้ก็ดีแล้ว ส่วนแม่สายรุ้งนะคะ หลายท่านถามถึงก็มาแล้วนะคะนะแฟ่ใส่ผู้กองด้วยนะคะ ขนาดอยู่กันเป็นปีกว่าแล้วนะคะ กินข้าวบ้านเรานอนบ้านเรานะคะ แต่ไม่ให้เราจับตัวเลยนะคะ ไปแล้วพาไปดูน้องขนมชั้นนะคะกรงยักษ์เนี่ยบ้านผู้กองเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะคะ น้องขนมชั้นเนี่ยอยู่กรงตรงกลางนะคะ แล้วก็เนี่ยดูนะคะ เวลาที่เขาอยู่ตัวเดียวเนี่ยเขาก็จะนอนบนชั้นไม้อะไรของเขาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วกรงเนี่ยกว้างมากนะคะ กว้าง 2 เมตรคูณ 2 เมตรทีเดียวนะคะ เขาก็จะเดินได้วิ่งเล่นได้สบาย แล้วตอนเช้าเนี่ยผู้กองก็จะปล่อยเขาออกไปวิ่งเล่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็จะวิ่งกลับมาเองนะคะ ก็จำเป็นต้องแยกเพราะน้องป่วยหลายโรคเลยนะคะน้ำเงินนะคะเป็นแผลในปากนะคะ ตอนแรกเนี่ยว่าทำไมน้องน้ำเงินถึงผอมลงผอมลงนะคะ ก็พาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ตรวจในปากนะคะ ปรากฏว่าในปากเนี่ยเป็นแผลต้องรับการรักษาเป็น 2 สัปดาห์ทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ 2 สัปดาห์ผ่านไปแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วนี่คือน้องปาร์ตี้นะคะ ก็ประท้วงอยากจะออกจากบ้าน จะเห็นว่าข้างนอกบ้านเนี่ยยังมืดอยู่เลยนะคะ ถ้าหากปล่อยออกไปตอนนี้ยุงก็จะกัดแล้วอากาศเช้าๆเนี่ยนะคะ ก็จะชื้นมีน้ำค้างนะคะ เดี๋ยวก็จะป่วยกันก็ยังไม่ปล่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการประท้วงกันแบบนี้แทบจะทุกวันนะคะ ก็เป็นภาพที่ชินหูชินตากับบ้านผู้กองนะคะ ก็วิธีการประท้วงเป็นแบบนี้นะคะสำหรับน้องปาร์ตี้นี่เป็นช่องใหม่ของช่องผู้กองแขกกับแมวจรนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามท่านใหม่ๆนะคะ ผู้ติดตามท่านเดิมในช่องเดิมที่ถูกแฮ็กไปเนี่ยเกือบ 70,000 ท่านก็รีบๆกลับมาติดตามช่องนี้กันนะคะ ช่องนี้จะได้เติบโตแล้วผู้กองก็จะได้มีอาหารส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายที่ผู้กองดูแลอยู่นับร้อยชีวิตเลยนะคะ ถ้าไม่ได้อาหารจากพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวน้องๆจะลำบากกันนะคะ ก็ฝากกันช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และถ้าหากพี่น้องท่านใดจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวนะคะ หรือว่าน้องหมาจรในบ่อทราย ผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านที่ทยอยส่งอาหารมาให้น้องๆนะคะ